พี่น้องเอ้ยหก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 
มาดิแม่
โค้งมาโค้งมา ผู้โค้งผู้ เนี่ยอีพอออกมาแล้ว สบายดีเด้อเพียงเด้อ
ตัวพ่อมาสมัครมา
โอ้ แล้วโค้งคือแบบบัดเดียววะผู้บ่เซียนพี่น้อง
พ่อมาทาง
สบายดีพี่น้องสิเอาข้าวขึ้นเหล้าอีกพี่น้อง อืมขับรถนะทามหมู่อันนี้เลยบ่ให้มันใส่ อืม อืม
นั่งแล้ว
เฮ็ดหยังนั่นพี่น้องเอ้ย ตัวเองขับรถมาถามหมู่วิทย์บ่วิทย์บ่คนเขาขับรถก็ต้องรู้จักเองแต่ว่า บน มาย่อเขาคือรถซอยเพิ่นก่อน บอกว่าย่อบ่ได้ผู้เดียวเจ็บหลังอยู่
เก้ากับยา
พี่น้องเขาน้องเขาก็ปั่นเขาแล้วแล้ว เราก็จะ คำผู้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 
อ้าวแม่ไปไหนเจอไปโอ้
มามามา
เข้ามา
ขึ้นมาพี่
หักคืนหักคืนแน่ เออมาเลยมานี่ มาเลยหักอย่างเงี้ยพวงมาลัยนี่คือบ่ตรงเข้ามา
มามาเนี่ย
ตรงเข้ามา บอกหมู่ครับบ่เป็นดอกเข้ามา พอพอพอ ใครวะ ขี่รถผัดถ่ายวิดีโอพร้อม ขับรถผัดถ่ายวิดีโอมาหาพร้อม จากรถไฟนี่นะ เที่ยวตลอด อะไร เขาถอดเลย คุมมันบ่มันผู้ เปิดผ้าม่านกลางพี่น้อง ผ้าตังตัวนี้ก็ตะจ่อยเฮ็ดมาใหม่ ถอยใหม่พี่น้องอ้าเอาเข่าขึ้นแล้ว หายอซอยบ่นี่
ไปเอาเสียมเดียว
อย่าปากดังเด้อเดียวเด้อไปเอาเสียมาจังมาเป็นตากล้องป้าสิย่อเข่านี่
เอาเสียม
บ่ใครบ่พาถ่าย
จ้า นี่ใช่ปนูขวาน
เอาตอกไปจุ่มหมดเลยครับ
เอาตอกมาจุ่มให้ป้า
ไม่ใช่ ใช้ตกสั่นนะ นี่ตก
มาถ่ายปีมาหาเขากินบ่มีได้อนี่ <laughs> ถ้าเบิ่ง
ใช้ปนูตกสั่นด้วยนะ
นะหันแล้วเห็นบ่ หาเบิ่งในผาตังนะแถวผาตังนะ อืมเออไปจุ่มบนในมือแล้วพ่อ
จุ่มปลาหึงๆเนี่ยเด้อ
ให้ยัง
อีหมูจะไปเป็นยังไปหมักแก่ผมมันนะ นั่นให้แต่ข่อยแก่เจ้าก็แก่คือกัน
จุ่มหึงๆเนี่ยเด้อว่ะ
พอยอบ่มาสิยอนะมา
ทางเบิ่ง
รอบเดียวบ่เบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ไปตากล้องให้เกือบต่อ ให้สู้เฮ็ด อัดอัดเข้าเบิ่งเดียวได้บ่ยุ่งให้บ่ เข้ามาเข้ามา
สวัสดีป่ะลุงตาตาตาจีตาลุง
เข้ามา
ตาตาจีตาน้อง
เข้ามาเข้ามา เข้ามาพอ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 
บ่เซิงบ่ห่วงบ่เซิง
หักไปให้มันเซิงเข้ามาอีกดู
เฮ็ดห่วงบ่เซิง เฮ็ดห่วงบ่เซิง ซ้าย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 
ตรงเข้ามาพี่เด้อ ไปไว้ทางเข้ามาไว้
หันหัน หันหันเข้า หันเข้า อ้าวไปยังไงบัด เป็น
เข้ามาเข้ามา
หัน หันเข้าหันเข้าหันไปหันเข้าหันไปไป
หักคืนหักคืน
หัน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  พออีก จะได้อีก อีก จะได้อีก อีก
โอ้ยเดี๋ยวมาไกลๆหนึ่ง
โอ้ย
ห่วย จะมันขับรถอะไรเด้
บอกว่าอีกอีกอีก
อุกอ่างเด้ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ถอยรถกระถอยบุเป็น แล้ว
เข้ามาเลยมานี่นะ
ฮะ ไป ถอย
เข้ามาเข้ามาพอพอพอ พอพอพอ
เรียบร้อย
พอพอพอ
นวดเดอะเฮา
เกือบอยู่ลุ่มพมุลงลงมานี่ลงสู้ลง สืบต่อพี่น้องสี่นิ้ว ไปเอาอันเขาให้ลูกกินไปกินเขาก่อนพี่น้องบ่ไหว จักสอบ ความหวังพี่น้องเอ้ย ขายเขาซื้อรถไถความฝันอีโน่ ฮะ ตลกว่ะ พอแต่เกิดมาบ่ท่านให้ขายข้าวจักเถื่อพี่น้อง มีแต่ซื้อข้าวกิน ให้รถเข้าไปวิทย์ก่อน เห็ดบักลายนี่ก็ถ่ายเบิ่งพี่น้อง จะได้กินแค่ไหน ปีนี้ก็มีแผนแยกครัวพี่น้องเลย เพื่อความอยู่รอดพี่น้อง อืมยังบ่ได้จัดเป็นระเบียบเลย พวกนั้นก็โทษน้ำรถใหญ่ บ่ได้ได้ โทรเบิ่งร้านก่อน เขาโทรมาตั้งแต่เขาเริ่มแก่จนสิ บ่ติด เข้ามาแล้ว เข้ามา เข้ามาโอ้ยพ่อยิ่งจะผูไปลักให้รถเข้าไปวิทย์ก่อนก็ได้ ถอยเข้ามา บ่เทิงบ่เทิงฝากเล่าได้นี่นะเข้ามาเข้ามา บี เข้ามา หักคืนหักคืนตรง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 มาตรงมา หักหน่อยหน่อยหนึ่งเออโอเคเข้ามาเลยมาเลย มามามาเป็นอะไรวะ เข้ามา บาทหนึ่ง พอ นั่นน่ะเพื่อไล่ไปพร้อม เดี๋ยวพี่น้องโยเขาอีกคนเด้อจักตัง แต่บ่แป้งกันบ่ให้อยู่เล่านี่ แป้งก้อนอยู่เล่านี่บ่ได้ แอวจนสีแข็งเลยพี่น้องผู้เจ็บก็เจ็บ อืมซับจักสอบเลยนะเรียนเท่าใดเรียนหาบ่ อืมเราจนหยดหยดพี่น้อง
เอาสามสั้นละพอ
ซ้ำสั้นบ่อืม บ่ได้แม่นง่ายได้พี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายๆได้เฮ็ดนาน่ะ มันน้ำตาตกผู้ใดพี่น้องเอ้ยอยากได้รถไถ อยากได้รถไถ <laughs> อยากได้รถไถ ห้ามบ่ถอดเลยบ่ให้สิบสอบ
ก่อน เบิ่งก่อน แล้วหมดก่อน
โอ้ยนี่แม่บุตรอันเด้สองสอบ พี่น้องพังสิเว้า เขาปลูกจักสอบจอย นี่เขาปลูกเขานะ เขาเขากินเขาเขาอยู่แล้วนี่ก็สามสอบ
สามสอบข้าวปลูกสอบ
เขาปลูกสอง สอบหนึ่งบ่
กิน กระปุกสอบหนึ่งข้าวว่านสอบหนึ่ง
เออหันแหละสองเป็นหาแล้ว หาบันเมียบุตรแล้วเจ็ดแล้ว
เฮ็ดยังคารถ
ยังคารถอีกผู้ที่สิบสิบสอบพี่น้องเอ้ย
ยังคา ยังคาสีอีกเด้รถสีนี่
อืมรถปั่นอีก อืมหัวเอาเข่าอ่อนพี่น้องเอ้ย ใส่นี่นะก็เบิดแล้วสิบสอบ รถปั่นอีก สิบ สิบหกสอบจะเฮ้ยเฮ้ยรถปั่นนะสมมติว่าร้อยถอดเจ็ดเป็นบ่เฮ้ย สมมติเขาได้หกเจ็ดสิบนี่เขาก็เสียจักสอบแล้วหาสอบแล้ว เบิดไปแล้วพี่น้องสิบหาสอบ สมมติได้สี่สิบสอบได้หาสิบสอบก็เหลืออยู่ สามสิบปลายสอบ
โอ้ เอาตอกมาใช้ตอกก็ถือมากินนี่นะ
ทางนั้นก็ปั่นเขาแล้วแหละจักหน่อยได้ไหมเด้อจักหน่อยแล้วนี่จังไปชิมเจ้ากะ
ต้องดูจนเหือน
อืมบ่ได้ง่ายๆพี่น้อง แล้วนี่แล้วคันบ่เฮ็ดกับพี่น้องเอ้ยเฮาจังบืนล้มบืนตายนะ สี่เป็นยังเฮ้ย ขึ้นอีกสั้นหนึ่งเป็นยัง ขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นกับมันย่อบ่ได้ให้มันมีบนเหยียบก่อน
เออ
มันมีบนเหยียบ
น้ำยังเฮ้ย
ฮะ
น้ำยังในตีน
น้ำตอกนี่เด้หัวตอกลงกิน
เออ ตกใจเบิด คือว่าเขาก็แห้งเลย ตัวหกตัวสี่สอบมันเด้อเฮ้ย
ตัวสีชอบนี่ครับ
สิบหาบ่น่ะ
ว้าว เตะอีกแล้วตัวนี้
เขาแล้วแล้วเขาโทรนำรถแล้วได้เฮ้ย กองกังเหี่ยว ไหลไปไหลมากกะจักสิเหลือกินจักสอบแล้วพี่น้อง คันบ่เฮ็ดนี่กะเต็กจุกนัก ว่าได้ขายว่าอยากขายจักมันสิได้ขายจักหยังแหละ ปะนางสิออกมากินปิ้งปลาทับปลาแดก
ไม่ได้
จักหน่อย
ไพ่สิลงตึกหานะ
ค่อยบอก
มันชิน
เออลืม
บอกว่า เลี้ยงพ่อเอาจุนั้นขึ้นได้ละพ่อนะ
อืมเลี้ยงอันอัน ลืมไปว่าวันศีลมื้อ ตึกปลาปิ้งปลาทาปลาแดกพี่น้อง
ไว้แม่ไว้ข้างใต้ป่ะ
อีแม่ อืมอีแม่ควงเอาก็ได้แบบ ของเฮาสี่สอบนี่ก็เมียนมันแล้วเลย ดีแต่ยังเห็ดพี่น้องคันบ่เห็ดนี่มันจะคิดสภาพอีโน่ มันสิทุกข์กว่านี้แต่นี่มันยังพอแห้งแล้ว คันบ่เห็ดหน้านี่มันบ่อยากให้ว่าวเลย คันตัวบ่มีเนี่ยถือแต่หมู่เหยียบพี่น้อง
ขึ้นเลยเนาะนี่ก็เนาะ
อืม
สอนก็ ตอนนี้ห้อย ข้าวนั้นได้นี่นะ
เข้าตัวใดเลย
ฮะ
เข้าตัวก่อนนะเขาหน้าบ้านบ่
ตั้งหน้าว่านตั้งหน้าเกี้ยวนี่แล้ว
เคยสี่สอบนี้ไว้กินไว้ชี้กินใช่มันแซ่บอืม
นี่นะบ่ ลองดูซะ
ข่อยคือบ่อยากอันนั้นปานใดว่ากับตัวน่ะ ปะปะมาย่อก่อนปะ
หามา
เออมาตัวนั้นแหละแล้วมาย่อออกจังเจ้าจังเคียนบัดนี้ สิบห้าเศร้า
สหาปอน
ได้เขาลายไก่บดีใจปะดาพี่น้องดีใจแต่ปะตับอีดบัดมาคิดไล่เบิ่งใส่หันใส่หนีแล้วโอ้ยคอตกแต่แงะ ว่าสิได้คำได้คายคือหมู่โอ้ย อยากได้รถไทย อย่าพาเด้อย่อเขาลงตัวรถก่อนนี่ เขาจะเอารถใหญ่ไปเลย